หลังจากบ่ได้ไลฟ์สดมาประมาณเดือนหนึงแล้วพี่น้อง ยากนำเวียกนำงานพี่น้อง ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วครับผม ได้มาไลฟ์สดหาเพื่อนๆสะสมเวลาไปเรื่อยๆครับผม มาพี่น้องมายังจำกันได้บ่ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สามารถ ทักทายพูดคุยกันได้ครับผม บ่าวรุ่งเรืองอินเตอร์พี่น้องมื้อนี้ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขับรถขับลาก็โปรดระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อถนนมันมื่นครับ วันนี้ก็ สงกรานต์แล้วพี่น้อง สงกรานต์ครับ เดือนนี้เป็น เดือนสงกรานต์ เดือนเอาเล่นน้ำกันพี่น้องขับรถขับลาโปรดระมัดระวังครับผม สงกรานต์ก็บ่เล่นน้ำหมู่ดอกพี่น้อง
เล็กหน่อยนะสำหรับนายเคี้ยว
สงกรานต์ก็บ่เล่นบ่บ่ได้ไปเล่น น้ำกับหมู่กับพวกดอกพี่น้อง สงกรานต์ก็ วันสนุกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลงเรื่องก็ เฮ็ดงานคือเก่าครับผม สงกรานต์ฝนก็ตกพี่น้องบ่ได้เล่นน้ำกับหมู่กับพวกดอกครับ ทำงานพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนพี่น้อง หลังจากบ่าวรุ่งเรืองบ่ได้ไลฟ์สดหาเพื่อนๆโดนแล้วครับ เข้ามาไลฟ์สดหาเพื่อนๆก่อนครับผม ก็ขับรถขับลาพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องขับรถขับลา ผู้ใดขับรถขับลาอยู่ก็ โปรด อย่าขับเร็วพี่น้อง โปรดระวังนะพี่น้องเด้อ อย่าขับรถเร็วพี่น้อง ทางมันมื่นครับ ทางมันลื่นทางมันลื่น ทางมันมื่นพี่น้อง เจ้าก็เล่นน้ำเล่นท่าหลายพี่น้องแต่ว่าฝนตก
เล่นน้ำตากฝน
เล่นน้ำตากฝนพี่น้องฝนก็ตกเพราะฝนครับ จังหวัดบึงกาฬฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำตากฝนพร้อมพี่น้อง ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ทักทายกันได้ครับผม เพื่อนๆยังจำบ่าวรุ่งเรืองได้บ่พี่น้อง บ่าวรุ่งเรืองอินเตอร์พี่น้อง คนไหนเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้ครับผม หนาวพี่น้องเอ้ยปากแหลกหมดแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเวฟ ร้อยสิบครับผมเวฟร้อยสิบทรงเชงครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นครพนมก็ตกครับ แม่ครับผมเมืองกาญกับตกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เมืองกาญฝนกำลังรินเลยพี่น้อง ฟ้าห้องบึ้มๆดีครับ ผู้ใดกรีดยางพี่น้องผู้ใดกรีดยางหยอดยางเด้อพี่น้องเด้อ ฝนมาแล้วครับผม ผู้ใดกรีดยางเห็นไว้กันไปหยอดเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วครับผม ฝนตกแล้วครับผม ทักทายกันพี่น้อง ทักทายกันเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายกับบ่าวรุ่งเรืองได้พี่น้อง เว้าม่วนม่วน สองม่วนกันพี่น้อง สงกรานต์เป็นวันหยุดพี่น้องแต่ว่าบ่าวรุ่งเรืองก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานครับผม เขาสั่งให้หยุดอยู่ครับแต่ว่าบ่าวรุ่งเรืองก็บ่หยุดพี่น้องเสียดายเงินครับ เขาก็สั่งให้หยุดงานอยู่ครับแต่ว่าก็ ถ้ามาเฮ็ดงานผมก็ได้สองแรงสินะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดงานเขาก็ให้สองแรง เสียดายเงินพี่น้องสองแรงพี่น้อง เขาให้สองแรง ต้องเฮ็ดพี่น้องเสียดายเงิน สามมื้อ สามมื้อเขาให้สองแรงครับผมสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ บ่ได้หยุดงานคือหมู่พี่น้องเสียดายเงินครับ เขาพากันหยุดงาน หลังสงกรานต์แหละพี่น้องจั่งสิขอหยุดเพิ่นอยู่ครับจักมื้อหนึ่งอยู่ครับ ขอเจ้เพิ่นหยุดอยู่ครับมื้อหนึ่งครับ เจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่ ฝนตกพี่น้องขับรถขับลาให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ถนนมันลื่นถนนมันลื่น ถนนมันมื่นพี่น้องถนนมันมื่น อืม บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วพี่น้องสิไปหาเบิ่งข้าวกินก่อนพี่น้อง ร้านใดร้านแซ่บๆก็มื้อนี้เป็นวันพระว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปิดพี่น้องวันพระครับบ่ได้กินซ้ำครับ ไปหาเบิ่งข้าวก่อนพี่น้อง ร้านโปรดอยู่ ไอ้บึงกาฬนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งกันครับ เพิ่นปิดหรือเพิ่นเปิดบ่พี่น้องฝนตก พิกัดไอ้บ้านหนองจันเด้อพี่น้อง ร้านกับข้าวโปรดครับ แซ่บพี่น้อง โอ้ฝนตกแฮงเลยอยู่นี่
เฮ็ดค่อยเคบ่ต้องแต่งนะ
โอ้บ่แพงหรอกถนนมันมื่นถนนมันลื่นถนนมันลื่น สงกรานต์สงกรานต์นี่เขาเจ้าชวนไปหากินปลาอยู่สงครามพี่น้อง ไปหากินปลาเนาะเอาเบิ่งก่อนพี่น้อง มื้ออื่นจั่งใดมื้ออื่นนี่ก็วันที่สิบสามเนาะมื้ออื่นเนาะมื้อนี้สิบสองแม่นบ่
อืม
สิบสามก็บ่ได้หยุดงานพี่น้องสิบสามสิบสี่สิบห้าครับผมสามมื้อ เอาให้ค่าแรงสองแรงครับพี่น้อง ให้ค่าแรงสองแรงครับ เสียดายเงินพี่น้องเขาให้ตั้งสองแรง ก็เลยสิบ่หยุดงานดอกพี่น้อง เลยสิบ่หยุดครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วสามารถทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ทักทายกับบ่าวรุ่งเรืองได้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับผม นี่ก็ไลฟ์สดมื้อแรกพี่น้องหลังจากบ่ได้ไลฟ์สดนี่ประมาณจักเดือนหนึ่งนะครับผมบ่ได้ไลฟ์สดเลยครับ อืม นี่แหละพี่น้อง เพิ่งได้เข้ามาไลฟ์นี่แหละครับ ต่อไปก็ สิพยายามพี่น้องต่อไปก็ บ่าวรุ่งเรืองก็ ก็สิพยายามไลฟ์สดหาเพื่อนๆ มันถึงเป้าหมายนะพี่น้องเนาะ มันถึงเป้าหมาย คนเรามันตั้งเป้าหมายไว้แล้วครับผมมันก็ต้องเฮ็ดให้ได้ครับ ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่นั่นพี่น้อง กินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
ข้าวบ่
เออ เขากินอาหารตามสั่งกันนะ
แฟนมันบอกว่าอยากกินข้าวพี่น้องส่วนผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องฝนตกรินๆสิกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านอาหารที่มันมีก๋วยเตี๋ยวพร้อม
บ่คักอ้อมอีหลี สิกินข้าวอยู่นี่มันมีสองร้านกินข้าวข้าวคือข้าว ก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวเลยหั้นน่ะ อยากกินอิหยัง ข้าว
ข้าว
โอเคไปกินข้าวไปกินข้าว
ก๋วยเตี๋ยวสีเลือด
โอ้ ลื่นพี่น้อง น้ำท่วมทาง บ่เห็นพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมทางขี่แรงเลย กระสาดเลยพี่น้องเอ้ย อืมสิได้จำไว้แบบนี้ ไปสั่งสองจานได้บ่ซั้นน่ะ
ตั้งแต่อ้ายแล้ว อ้ายสิจัดการให้เป็นสิบ่
ไปพี่น้องไปไปเพิ่นอยากกินอาหารตามสั่งครับเดี๋ยวพาเพิ่นไปกินข้าวผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเมียอยากกินข้าวต้องตามใจเพิ่นครับบ่อยากก็ต้องอยากพี่น้องอยากกินก็ต้องกินพี่น้องคำสั่งมาแล้วครับคำสั่งจากเบื้องบนมาแล้วขัดบ่ได้พี่น้องขัดคำสั่งบ่ได้ทักทายกันได้เด้อพี่น้องทักทายพูดคุยกันเว้าเล่นกับบ่าวรุ่งเรืองได้พี่น้องบ่าวรุ่งเรืองก็หากินข้าวกินน้ำพี่น้องโอ้ตกแรงเลยพี่น้องฝน
พรเจริญบ่แรง
พรเจริญตกบ่แรงพี่น้องอำเภอศรีวิไลตกโคตรแรงเลยครับผมก็ตกก็ดีกันพี่น้องเย็นสบายครับ
พวกพวกเล่นสงกรานต์อยู่แล้ว
แต่ว่าคนเล่นสงกรานต์ก็ทำใจหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็หลังจากที่มันร้อนมาหลายมื้อพี่น้องร้อนอีหลีเด้ครับพี่น้องเอ้ยขับมอไซค์ตากแดดนี่ขับบ่ได้เลยครับผมร้อนแรงอีหลีหลังจากที่ร้อนๆก็ฝนตกลงมาจั่งซี้ก็โอเคพี่น้องเซาร้อนไปได้ได้หลายเติบอยู่ครับหลังจากที่มันร้อนเนาะก็เย็นสบายอยู่พี่น้องเย็นจั่งซี้ก็ไปไสมาไสก็สบายพี่น้องแหน่มันเย็นแหน่ครับบ่ต้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวฝนมันตกขี่มอเตอร์ไซค์บ่ได้พี่น้องไปขี่รถใหญ่เอา โอเคพี่น้องถึงอำเภอ อำเภอศรีวิไลแล้วครับผม ไปแวะเบิ่งร้านกับข้าวก่อนครับผม ร้านตำบักหุ่งแซ่บปะหลายพี่น้องแต่ว่าร้านหนึ่งที่แซ่บก็คือหน้าโรงบาลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกายมาทางนี้ก็สามารถแวะกินได้ครับผม พิกัดหน้าโรงบาลอำเภอศรีวิไลครับผมร้านตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บครับผม ร้านแซ่บ ถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็คืออยู่ใน ตัวอำเภอศรีวิไลนะครับผมทางไปปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อปั๊มน้ำมันปตทครับร้านแซ่บครับผม แต่ว่าถ้าเป็น ร้านอาหารตามสั่งก็ พิกัดบ้านหนองจันครับผม มีร้านเดียวครับผมแซ่บ ตอนนี้กำลังเดินทางไป ร้านอาหารตามสั่งพี่น้อง ร้านนี้ร้านแซ่บเลยพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะเปิดหรือจะปิดครับผม ยังบ่รู้อยู่ครับ <laughs> เล่นน้ำตากฝนเลยพี่น้องเอ้ย
หน่อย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 ล้างแล้ว
อืม พระเจ้าเล่นน้ำตากฝนพี่น้อง โอ้เปิดอยู่พี่น้อง เปิดอยู่ครับร้านโปรดเปิดอยู่ครับ
บ่เปิด
เปิดบ่ เปิด จอดไสดีวะ ขับรถ ขับรถมานี่ก่อน มันน่าเสียบของรถเป็นหยัง เนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะพบกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเรื่องขออนุญาตไปกินข้าวครับผม สวัสดีครับ